นั่นคือเหตุผลว่าที่ว่าทำไมต้องรวบรวมกุญแจอันที่มีประโยชน์ไว้เพื่อว่า AI เกย์จะรู้สึกเศร้าเล็กน้อย
เก็บกล่องยังไงอะ
ไม่นะ AI เกย์อยู่ที่นี่เพื่อทำให้คุณหัวเราะเสมอไม่เชื่อเหรอ มาแสดงกัน สามสองหนึ่ง
อ๋อกล่องอันนี้เหรอ
หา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 สนุกไหมล่ะ ใครมันคุยเหี้ยอะไรวะ
อ๋อมันเดี๋ยวมันจะมีหัวโผล่ขึ้นมา อย่างงู้นนะพี่
อ๋อไอ้หมอดนี้มันจะสุ่ม
อะไร
ชิบหายละ มันจะสุ่ม monster พี่
อย่าบอก
ตาม ไอ้นั่น
เดี๋ยวเธ
เดี๋ยวแล้วหมดนี้มันใช้ไงอ่ะ
โทษนะ
อเอาคน
แต่ทำไม
เมาส์คลิกซ้ายไม่ติดมาสู้กับผีเธอคิดยังไง
อิวอิว อีตัวนี้ด้วยเหรอ อิวมีหนอนด้วย
เอาไปมีใครได้เครื่องนี้ไหมมีใครได้เครื่องนี้ไหม
กูได้เครื่องมา
ได้เลย
ได้หมด
สองอันเลยแล้วก็มาแจแล้ว กูได้ไปแจมาสามอันอะ
ได้เหมือนกัน อันนี้ไว้ตรวจผีหรือเปล่า
How to play
อะไรอะ
คือพี่ได้เครื่องอะไรไม่รู้มาสามเครื่องเลยอะ
ได้ไปแจมา
นี่ไปเจมาสองอัน
พี่ได้ประแจมาสี่อัน
ไปแจมาสาม
ได้ประแจมาสี่อัน
อะไรอะให้กูทำเหี้ยเนี่ย
อ่ะทำไมได้
ฮะ อะไรให้กูทำเหี้ยเนี่ย
ไปตัดไม้ไหมไปตัดไม้ดีกว่า
พี่ขอตั้งค่าอะไรกันหนึ่งได้ไหม
ได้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 
ไม่มีไม้เลย
ให้กูอยากรู้ว่า ทำไมไม่
มีต้นไม้อยู่
ทำไมไม่ให้เยอะแยะอย่างไวเนี่ยให้ของเยอะ
ไม่รู้ทำไมไม่เห็นชื่อเพื่อน
เออมันไม่เห็นชื่อเพื่อนอุ๊ยอะไรสาม
ดูไลฟ์ให้พี่หน่อยได้ไหมว่ามันกระตุกไหม
อ๋อ ไอ้ควายดิ
อยากรู้ คืออยากรู้ว่าเครื่องนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ภารกิจมั้งมันขึ้นมาอยู่นะ
ตีกันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกมันสู้กันพวกมันสู้กันอ่ะ
อ๋อมันเป็นเครื่องบอกมันเป็น AI
AI เอกูโง่จังวะ
เอ้า เอ้าทำไมเอ้าทำไมกูทุบของแล้วมันหายวะทำไม มันไม่ drop อ่ะ
เออของไม่ดับนะคุณนาย
ของไม่ดอกเหรอ
ไม่ของไม่ drop ไอ้เหี้ย
เหี้ยพวกมึงสู้กันทำเหี้ยอะไร
เออเออเดี๋ยว คุณได้ปรับอะไรก็ไม่รู้มันอะไร drop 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 drop
จนจะตีนตายแล้ว
อ่าลองตีเอ้ยลองขุดใหม่สิ
ไม่ยัง
อันนี้ไงได้ละได้ละ พวกมันทำเหี้ยอะไรกันวะไม่เข้าใจวะ
มันตีกันเองอยู่
มันตีกันเอง
มันตีกันทำเหี้ยอะไรคือเราไปหาอะไรเราไปตัดไม้เลย
อืม
อืม I am okay.
ไม่ข้าวพวกข้าวสาลี
AI จริงโอเคนะบางทีอาจจะต้องหาก้อนเหล็กก่อนก็ได้โอเคเพื่อน AI ฉันว่าฉันทิ้งกระดาษโง่ๆนี้ไปดีกว่า ไปไกลๆไป
กดมา
ทำไมในตัวฉันมีอะไรไม่รู้ม่วงๆตามติดตัวกูเนี่ย เอาออกไงอ่ะ มีใครเห็นอะไรม่วงๆตามติดตูดฉันไหม
ไม่รู้
ไหนอะอะไรยังไง
ไม่
ก็หนึ่งนะหรือว่าเป็นเพราะกล่องนั้นวะ
เฮ้ยมึงตีกันอยู่นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวกูไปตีด้วยมาพวกเนี่ยไอ้เหี้ย
จะไปตีมันทำไม
ข้าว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  ข้าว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 
พี่มันเปิดกล่องไงอ่ะพี่
เอ้า
อ่า มันต้องรออ่ะ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วมันต้องรออ่ะ
รออย่างนานๆเลยอ่ะ กว่ามันจะลุกขึ้นมาเอง
ใครดูไลฟ์ให้พี่หน่อยได้ไหมว่ามันกระตุกไหม
ได้พี่ได้แล้ว YouTube ใช่ไหมพี่
อย่า
กระตุกอยู่พี่ นิดหน่อย
อืม มา
ได้อยู่นะได้อยู่กระตุกกระตุกนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
มองกูทำเหี้ยอะไร NPC มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์หึ
ไหนต้นไม้อ่ะ เซไหนต้นไม้
พี่ผมว่ามันมี
อ่ะ
มันเจอเยอะเลยนะพี่ต้นไม้
ว่าไทยได้พี่
พี่เจอแต่ต้นไม้เป็นกิ่งอะ ตายของตกใช่ไหม
ไม่ตกพี่ไม่ตก เดี๋ยวมันน่าจะเล่นยากเกินกดถ้าของตก
เฮ้ยอย่าบอกตรงนะไอ้ซากส้นตีนอย่างนี้แม่งเสือกไม่มี
พี่เห็น AI ตีอยู่เลย
ไปนะ
พี่ฉันพี่เจอชั้นหนังสือ
ทำไมไม่มีกล่อง drop อ่ะ มีแต่ซากไม่มีกล่อง
ไอ้เครื่องนี้มันทำให้ทำอะไรอ่ะติดตาม AI เหรอหรือว่าปลอบประโลม AI เนี่ย
มันเป็น AI อาจ จะมันเป็น AI ที่จะคอยบอกเราว่าแบบเอาไปเอานู่นนั่นนี่ไหมบลาบลาบลา
อืม
ไม่รู้ว่าโยนทิ้งไปแล้วเนาะ
มัน โอ้มึงจะตีกันน้ำเชี่ยอะไรเนี่ย
แต่ก็ดูตรง AI ไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยกูเอามอดอะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ย
AI อย่าตีกันอย่าตีกัน
เจอต้นไม้แล้ว
เอาเฮ้ย
วิ่งตั้งนานเพิ่งเจอต้นไม้
เชี่ยกูงงเหมือนกันมันตีกันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วกูจะหาวัตถุดิบทำปืนยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้
คุณเหมือง
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนะคือมันมืดได้เหรอกูปรับอันนี้ไปต้องบอกนี้
มันจะมีเหมืองให้กูไว้เนี่ยมันจะสร้างหักพังเนี่ย
อาจจะมี
ไอ้
แล้วเราจะไปอยู่ไหนกันอ่ะ ผมตามพี่กิ่งมาเนี่ย
เราอยู่คนละทิศคนละทางกันเลยเชื่อไหม
เออว่ะ
เชื่อ หาใครไม่เจอเลยตอนนี้
เอ้ยดอนเลฟมีดองกี้ไดไดโดด้วยคุ้ยเฮียก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เฮีย อะไรวะ
เอ๊ะ
ก็
เอ้า
ทำไมพี่ค้างอ้าว
ทำไมเลฟเดอะเกม
ทำไมหลุดอ่ะ
พี่ก็หลุด
ไม่ไหนวะ
อย่าทิ้งฉันไว้ข้าง
ฮะ
ไปเอามอดเฮ้ย
หลัง
คือผมไปเอามอด AI ไปทิ้งผมไปเอามอด AI ออกดีไหมเนี่ย
ออกเถอะ
เออ
ดูไร้ประโยชน์มาก